ทำไมครูต้องการมาตรฐานระดับบนทำไมครูต้องการคำว่าออร์แกนิกนะคะ ซึ่งครูได้คำว่าเกษตรอินทรีย์มานานแล้วทุกคนสู้กันมาจนได้มานานแล้วนะคะแต่ครูต้องการคำว่าออร์แกนิกเพราะมันเป็นมาตรฐานระดับโลก นะคะคำว่าออร์แกนิกมันเป็นมาตรฐานระดับโลกเพราะฉะนั้นไม่ใช่เราได้นะคะโรงเราจะต้องได้ตั้งแต่โรงงานฟังให้ดีนะคะ คำว่าออร์แกนิกไม่ใช่เราได้ไม่ใช่แบรนด์นพเก้าได้นะคะต้องได้ตั้งแต่ต้นขั้ว โรงงานต้องออร์แกนิกทั้งหมด การสั่งนำเข้าผลิตภัณฑ์หรือว่า สมุนไพร ต้องต้องถูกตรวจทุกตัวต้องเป็นตัวที่เป็นออร์แกนิกทุกตัวนะคะเพราะฉะนั้นโรงงานจะเป็นผู้ผลิตหรือเป็นผู้ที่ นำเข้าจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ตัวโรงงานได้คำว่าฮาลาลซึ่งเป็นเรื่องที่ยากมากเพราะอะไรครูถึงใช้คำว่ายาก เพราะว่าโรงงานแต่ละโรงไม่ได้ผลิตให้แค่คนแบรนด์เดียว เข้าใจไหมคะสินค้ามีทั่วโลกบางตัวไม่สามารถขอฮาลาลได้เพราะยังคงต้องใช้เคมีอยู่ นะคะ โอ้ฟังให้จบทุกคน ทีนี้ ตอนนี้นะคะทุกคนค่ะ เราต่อสู้ถึงขั้น ครูหาวิ่งเข้าโรงงานที่หายหายไปไม่ได้ไลฟ์สองสามวันบ้างอะไรบ้างเราต้องเข้าโรงงานเราต้องไปคุยเราต้องแบบทุกคนมันต้องมีนู่นนี่นั่นมีเอกสารไปคุยกับเจ้าของโรงงานเออ คุณอาจจะเห็นครูแบบไม่ค่อยเชียร์คุณบ้างหรืออะไรบ้างแต่ก็ไม่มีหรอกไอ้ที่ไม่เชียร์ทุกคน ต่อให้ครูจะหายไปทำภารกิจใหญ่แค่ไหนครูไม่เคยทิ้งหน้าจอทุกคนสังเกตได้เลย ครูก็จะถ่ายภาพตอนกินกาแฟบ้างแหละอะไรบ้างแหละให้คุณรู้ว่าครูยังอยู่นะ แต่ครูกำลังทำภารกิจใหญ่ให้พวกคุณนะคะ มันหายเหนื่อยเลยทุกคนเราวิ่งเข้าวิ่งออกกรุงเทพเราวิ่งเข้าวิ่งออกเอ่อไปนู่นไปนี่กันเราหายเหนื่อยเลยจริงๆวันนี้เพิ่งคุยกับบอสเมื่อกี้มันมันมันดีใจจนมันหายเหนื่อยไปหมดเลยอะทีนี้ โรงงานทุกคน เขาคุยกับครูเลย ของเราอะที่มันไม่ได้ออร์แกนิก เพราะมันยังขาดแค่ตัวเดียวก็คือกระเจี๊ยบ ซึ่งใครก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่ากระเจี๊ยบอะไม่ค่อยมีคนจดออร์แกนิก เพราะว่ากระเจี๊ยบโดยจริงๆแล้วใครปลูกก็ได้ใครปลูกมันก็เป็นเข้าใจไหมคะมันไม่ได้เป็นสินค้าที่ปลูกยากมันไม่ได้เป็นสมุนไพรที่ปลูกยากแต่อย่าลืมว่ามันหายากนะที่จะเป็นแบบออร์แกนิกเข้าใจไหมคะคนเขาไม่ลงทุนน่ะเพราะมันปลูกง่ายทุกคนมันก็เลยหาไร่ที่เป็นออร์แกนิกยากเข้าใจไหมคะ มันหาไร่ที่เป็นออร์แกนิกที่จะซื้อเป็นจำนวนมหาศาลเหมือนครูอะยาก พอเสร็จแล้วอะค่ะครูก็เลยไปประชุมกันกับทีมเวลาเวลาเราคุยอะค่ะทุกคนเราคุยเราคุยอะทีมของโรงงานอะเขาจะมี ผู้ตรวจสอบเขาจะมีคนผู้ที่เหมือนเหมือนเหมือนเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน เหมือนเป็นผู้รู้อะค่ะผู้เชี่ยวชาญนะคะนะคะแล้วก็จะมีแผนกเอ่อเหมือนเภสัชกรเขาจะมีเป็นแผนกแผนกอะค่ะ ครูก็เลยได้ตกลงคุย ตัดสินใจค่ะกับ เจ้าของโรงงานเจ้าของโรงงานถามครูว่าสู้ไปด้วยกันไหม เราสู้ไปด้วยกันไหม เราทำไร่ออร์แกนิกจดเป็นของโรงงานไปเลยแล้วผลิตให้กับนพเก้าแบรนด์เดียว คือโอ้ทุกคนขนลุก ถ้าคุณพรโอเค เราจะลงทุนกันเลย ทุกคนคะเราสู้กันมาตั้งแต่ปีที่แล้วเนาะพี่เนาะเราสู้กันมาตั้งแต่
จะผลักดันมาได้
โอ้โหเราทุกคนเราสู้กันมาเราเราคุยเราคิดเรา
คือมันติดอยู่ตัวเนี้ย
มันติดอยู่ตัวนี้ตัวเดียวมาหลายปี เราสู้มาตลอดแต่มันไม่เคยได้ทุกคนมันติดอยู่ตัวเดียว ตัดสินใจปีที่แล้วเลย ตัดสินใจเลยค่ะทุกคน ปลูกเองทำไร่ออร์แกนิกเลย ในนามของโรงงานเลยทุกคนเพราะเราอะทำไม่ได้เพราะเราไม่มีโรงงานการันตีเพราะการทำต้องมี จี เอ็ม พี ค่ะการทำต้องมีมาตรฐานของโรงงานน่ะซึ่งเราไม่ใช่โรงงานเราจึงไม่มี จี เอ็ม พี ของตัวเองคือนพเก้าเนี่ยไม่ได้เป็นตัวโรงงานจึงไม่สามารถที่จะเอ่อไปการันตี จี เอ็ม พี ว่าฉันได้มาตรฐานนู่นนี่นั่นได้ บอกเลยว่าทุกคนพอดวงดาวมาถึงจุดราชาโชค ทุกอย่างเปิดหมด ปีที่แล้วก็ไม่ใช่ว่าจะได้ง่ายๆนะโอ้ยทุกคนกว่าจะได้ไล่กว่าจะได้แบบกว่าจะไฟกันกว่าจะ เอกสารลงตัวห้าล้านตอนนี้เหลือขั้นตอนเดียวแต่แต่จะแจ้งว่าเราได้คำว่าออร์แกนิกเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน